อ่าสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะ อันนี้เราพาทุกท่านมา รับซื้อลูกนะครับโกโก้ บ้านปางขนุนตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเจ้าที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะไปดูในต้นแกนะฮะ สวัสดีครับแหมครับ <laughs> ตัดใกล้หมดแล้วเนาะ
อ่าใกล้หมดไม่ไม่ดอกเลยครับแต่
อ๋อครับ
เดือน
อันนี้ก็เป็นเจ้าที่สองนะฮะที่เรา มารับซื้อลูกกันนะครับที่ บ้านปางขนุนนะฮะตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอ่า ก็จะได้ยินเสียงรถอีต๊อกกันด้วยนะครับ ได้เยอะไหมครับรอบเนี้ยพอได้เหมือนกันเนาะ
พอใช้ได้ครับ
พอใช้ได้เหมือนกันโอ้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในรถอีต๊อกนิดนึงนะครับ พาไปดูที่รถอีต๊อก โอ้ ค่อยแยก อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ที่เจ้าที่สองนะครับของ อ่า เกษตรกรของพี่พันธ์นะครับอันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะก็เป็นรถอีต๊อกที่แกตัด ตัด แล้วนะครับ อืม ไปครับ อ่าเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะฮะ เจ้าของสวนขึ้นไปตัดข้างบนเลยครับ อืมอันนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ของปางขนุนนะครับ
จะได้แล้วมั้ง
เหลือหลายต้นไหม ไม่กี่ต้นละ อ่ามาดูต้นนี้กันนะครับ <coughs> ดกมากเลยครับเนี่ยโอ้ แต่ยังไม่สุกนะครับต้นนี้ ครับก็ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ กดติดตามดูในเพจของบริษัทนะครับเมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ เราก็มีการรับซื้ออยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะ อย่างที่เรามีข้อมูลกันนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องโกโก้เนี่ยมีทั้ง กระแสลบกระแสบวกนี่ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของ การส่งเสริม ในการปลูกโกโก้นะฮะ ในส่วนของผมนะครับของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ของเรานะฮะเราก็ ทำควบคู่กันไปนะครับทั้งสามอย่างนะครับก็ ทั้งรับซื้อลูกนะครับ การแปรรูปนะฮะแล้วก็การส่งเสริมบ้างนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะ เรามีการซื้อกันอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวไปทำการชั่งนะครับชั่งกิโลกันนะฮะ อันนี้ก็หลังจากที่เกษตรกรเจ้าของสวนแกเก็บแล้วนะฮะ อ่าแกเก็บลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการชั่งอีกทีหนึ่ง พร้อมกับทำการคัดแยกกันนะฮะ คัดแยกลูก ไปรอแก นะครับไปรอแกที่ห้างนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะอีกสักครู่หนึ่งเราจะทำการคัดแยกลูกแล้วก็ ชั่ง อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้รถก็มาละ ออกจากสวนมาแล้วนะครับเพื่อมาทำการคัดแยกแล้วก็ทำการชั่งอีกทีหนึ่ง โอเค
ก็น่าน่าจะจางเลยเราก็ไม่รู้ติดต่อแล้ว
อ่า เดี๋ยวสักครู่เราถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ